โอเคครับ สวัสดีชาว Roblox ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผม อยู่กับผมนะครับฟ่าง KYZ เอ้ยนั่นแหละครับ ช่องชื่อช่องนั่นแหละครับ โอเค ผมก็ comeback กลับมานะครับ ชื่อช่องเก่าคือลูมันลี XE นะครับผม คือผมห่างหายไปนานมากๆครับกับการแจกรหัสกับการเล่น Roblox ครับ ผมจะ comeback กลับมานะครับ ในปีนี้ แล้ววันนี้ผมจะมาแจกรหัสนี้นะครับ รหัสผลพาตื่น ทุก skill นะครับ แล้วก็หมัดอิดิกโตครับคือนะครับ ไก่ตันนะครับ แต่มันยังไม่ตันดี โอเคครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ คือผมจะมาแจกรหัสเฉยๆครับ ผมขอแค่ ถึง500 sub แล้วกัน ตอนนี้ก็400กว่าละ อีกอย่างนะครับ ถ้าคนอื่นไม่เชื่อว่าผมจะแจกจริงครับ คลิปเก่าก็เคยแจกมานะครับ ไม่เชื่อเปิดดูได้ครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็จะมาสุ่มผลหน่อยละกันก่อนจะแจก เผื่อได้ผลดีให้ผู้คนดูนะครับ เนี่ยมาสุ่มกันเลยนะครับ สุ่มนะครับปุ๊บ แม็กมาครับ โคตรเกลือ โอเคครับ ผมมีหรือยังไม่รู้ลองจัดเก็บก่อน มีแล้วด้วย ทิ้งดีกว่า เดี๋ยวก็มีคนมาเอาแหละ วางปุ๊บ ตอนนี้ Blox Fruit ก็อัปเดตไปเยอะมากๆนะครับ ผมก็จำแทบไม่ได้เลยว่ามันเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ ก็กฎกติกาง่ายๆครับ ถึง500 sub พอครับ ผมแจกเลยครับ ผมจะทำคลิปสุ่มแจกครับ อย่าลืมเม้นต์กันด้วยนะครับ ว่าเหตุผลอยากได้เพราะอะไรนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม